เป็นอีกครั้งที่พระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์และหวานใจสาวแอฟทักษอรได้สร้างโมเมนต์สุดหวานให้แฟนๆได้ชื่นใจ หลังจากนนกุลได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักย้อนหลังทริปเที่ยวต่างประเทศที่ทั้งคู่ไปร่วมกัน นนกุลได้เผยภาพคู่และคลิปที่เต็มไปด้วยความสุขพร้อมแท็กชื่อ อินสตาแกรม ของสาวแอฟซึ่งดูแล้วสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนที่ได้เห็นเป็นอย่างมาก หลังจากโพสต์ได้ไม่นานแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยประโยคสั้นๆที่แฝงด้วยความขี้อ้อนไว้เต็มเปี่ยมว่าอยากไปอีกค่ะ ซึ่งโมเมนต์ดังกล่าวก็ได้สร้างความฟินให้กับแฟนๆอย่างล้นหลามต่างพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวในความหวานของทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง อาทิเช่น นี่มันประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักหรือเปล่าคะ
คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะ
ความน่ารักมาแบบไวกว่าแสง คนที่ไม่ชอบเที่ยวในวันนั้น วันนี้พาหวานใจซิ่งลงเขา แคมเปญนี้นนกุลชนะอีกแล้ว ยกให้เขาเลยแฟนดีเด่น